สวัสดีครับ วันนี้เรา JSCON พามาเยี่ยมชมรั้วคอนกรีตพรีคาสต์กับโครงการสรินราชพฤกษ์สาย 1 บ้านหรู 75 ล้านบาท จากสิงห์เอสเตทวันนี้เราพาทุกคนมาชมผลงานรั้วคอนกรีตพรีคาสต์กับงานก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ ความยาวรั้วรอบโครงการ 1,107 เมตร ความสูงรั้ว 3 เมตร ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย 1เราจะพาทุกคนไปดูรั้วคอนกรีตพรีคาสต์ที่ส่งมอบกับโครงการแล้ว และรั้วคอนกรีตที่กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง โดยบริษัทรับเหมาการก่อสร้างชั้นนำของประเทศ เพื่อให้เห็นถึงคุณภาพของวัสดุของเรา ความเรียบเนียนของผิวรั้วคอนกรีตพรีคาสต์ระยะของชิ้นงานที่ตรงตามมาตรฐานการผลิต และศักยภาพในการผลิตสินค้าดำเนินการและจัดส่งสินค้าได้ตามแผนงานที่ลูกค้ากำหนดรั้วคอนกรีตพรีคาสต์ของ JSCON ขนาดความสูง 1 เมตร ความยาว 2.91 เมตร และความหนา 0.07 เมตร ผลิตด้วยกรรมวิธีคอนกรีตอัดแรง โดยใช้เทคนิคการดึงลวดรับแรงดึงสูง และถ่ายแรงค้างในเนื้อคอนกรีต แผ่นรั้วพรีคาสต์ของเราใช้ลวด PCY ขนาด 4 มิลลิเมตรจำนวน 9 เส้น คอนกรีตที่ใช้เป็นคอนกรีตกำลังสูง 360 KSC ระยะเวลา 28 วัน แล้วทำไมโครงการขนาดใหญ่ถึงเลือกใช้รั้วคอนกรีตพรีคาสต์ 1. ลดปัญหาในด้านการขาดแคลนแรงงาน เนื่องจากชิ้นงานผลิตมาจากโรงงาน สามารถติดตั้งบริเวณสถานที่ก่อสร้างได้ทันที ทำให้ลดงานก่อฉาบ ช่วยลดปัญหาในการขาดแรงงานก่อสร้างได้ดี 2. ลดระยะเวลาในการก่อสร้างเมื่อเทียบกับระบบการก่อสร้างปกติ 3. ลดต้นทุนในการก่อสร้าง ลดการใช้วัสดุสิ้นเปลือง ประหยัดค่าใช้จ่ายในการคุมงานก่อสร้าง 4. รั้วคอนกรีตพรีคาสต์มีความแข็งแรง มีคุณภาพ มีความสม่ำเสมอของชิ้นงานมากกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับระบบก่อสร้างปกติ 5. ลดมลภาวะเรื่องฝุ่นและเสียงในขณะการก่อสร้าง ทำให้บริเวณหน้างานสะอาด